ให้อาหารไก่อาหารเป็ดนะคะ ตักน้ำอยู่คลอง อันนี้อาหารไก่นะคะ รำข้าว อันนี้อาหารเป็ดนะคะ ผสมหยวกกล้วยสับ คลุกเคล้านะคะ เติมน้ำอีกหน่อย ได้แล้วนะคะ อันนี้อาหารเป็ด เป็ดสองตัวนะคะ ได้แล้วนะคะ กุ๊ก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 ไก่อยู่ฟากน้ำ กุ๊ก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 ไก่น้อยนะคะ ออกไป อ่ะ อาหารเป็ด อาหารไก่นะคะ กินอาหารเป็ดซะละ อ่ะ กินอาหารเป็ดซะละ อ่ะ กินด้วยกันเลยค่ะ ไก่น้อย ไก่ไข่น้อยนะคะ ไก่แม่ฟักไม่ออกมากินกับเพื่อนนะคะ กุ๊ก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  รอดตายจากหมากัดอยู่บ้านนะคะ เมื่อก่อนไก่เยอะมาก หมาลงเล่นซะหมดเล้าเลย เลยมาไว้นานะคะ